สวัสดีครับผมยอดจากร้านยอด Big Bike Service ครับ วันนี้เราจะมาสาธิตเรื่องการเดินสายไฟสำหรับติดตั้งสปอตไลท์นะครับของ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ วันนี้ที่มาทำคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ เพื่อให้ลูกค้าสามารถนำไปติดตั้งเองได้ที่บ้านนะครับโดยทางยอด Big Bike Service นะครับ จะทำสายไฟนะครับเป็นชุดคิดแบบนี้นะฮะให้ทางลูกค้านะครับไปติดตั้งที่บ้านได้เลยนะครับอยากเท่อยากหล่อ ต้อง ติดตั้งสปอตไลท์ครับสำหรับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ แต่ลูกค้าอาจจะกังวลว่า ถ้าถ้าซื้อไปติดตั้งเองจะผิดอะไรไหมอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงครับเราสร้าง ชุดสายไฟนะครับที่ถูกต้องนะครับกระบวนการถูกต้องนะครับ หลักการถูกต้อง ให้ลูกค้าไปติดตั้งเองได้นะครับเราก็จะมีชุดรีเลย์นะครับนี่ครับชุดรีเลย์นะครับของของบอสนะครับ แล้วก็ปลั๊กรีเลย์นะครับทุกอย่างปลั๊กฟิวส์นะครับมีให้ให้เสร็จสรรพเลยนะครับ สามารถไปติดตั้งกับรถ C ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ได้เลย เดี๋ยวจะมาดูวิธีการตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับก็คุณลูกค้าต้องถอดเบาะก่อนนะครับถอดเบาะออก นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเราจะมาถอดชิ้นนี้นะครับวิธีการถอดชิ้นนี้ก็คือ น็อตหกเหลี่ยมตัวแรกที่ติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ คุณลูกค้าถอดออกมานะครับ ถอดออกมา หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ สกรูที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถอดออกมาครับ ตรงนี้แค่สองตัวนะครับ นะครับแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ อันนี้ยังอยู่ในขั้นตอนแรกนะครับลูกค้าก็ดึงดึงค่อยๆดึงออกมานะครับดึงดึงออกมานะครับ ค่อยๆไล่ออกมานะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับค่อยๆดึงครับค่อยๆดึงครับดึงดึงเข้าหาตัวนะครับดึงเข้าหาตัว เกร็งมือนิดนึงนะครับ ดึงเข้าหาตัวนะครับ นี่ครับดึงเข้าหาตัวนี่ครับหลุดแล้วครับ ขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนที่สองนะครับจะมี สกรูหกเหลี่ยมนะครับอยู่ที่อยู่ข้างบนนี้นะครับ ขันออกเลยนะครับ นี่ตัวแรกนะครับมีแหวนดำๆด้วยนะครับ นะครับต่อมาตัวที่สองครับ อยู่อยู่ถัดลงมานะครับ นี่นะครับซ่อนอยู่ในซ่อนอยู่ในรูนี้นะครับ ถอดออกมาครับ นี่ครับถอดมาแล้วนะครับ แล้วก็มีด้านหน้าสองตัวนะครับคือตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวบนนี้นะครับ นี่นะครับ สองตัวนี้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ หลังจากถอดสกรูสี่ตัวนั้นแล้วนะครับสำหรับตัวแฟริ่งด้านบนนะครับให้ลูกค้านะครับ ค่อยๆนะครับ เอาแฟริ่งนะครับตรงช่วงนี้นะครับ ง้างออกมานิดนึงนะครับอย่างนี้นะครับ ง้างมานิดนึงอย่างนี้นะฮะ แล้ว สไลด์สไลด์ สไลด์แฟริ่ง ออกไปทางหน้าด้านหน้านะครับเพราะมันเป็นตัวเกี่ยวแบบ ตัวเกี่ยวแบบงอไว้อย่างนี้นะฮะ ก็หลังจากที่เราแง้มๆออกมานิดนึงนะครับให้ดันไปด้านหน้านะครับ นี่ครับ ออกเลยครับ จะเป็นตัวล็อกอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นตัวล็อกที่ต้องสไลด์ออกไปด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับ แต่ที่ให้แต่ที่ให้ง้างออกมาเพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวกลัวตัวนี้จะหักนะครับ ตัวนี้คือตัวประคองนะฮะนี่นะครับแต่ว่าที่ต้องสไลด์ออกไปเพราะเป็นเพราะตัวนี้นะครับ โอเคครับขั้นตอนนี้จบแล้วครับ สำหรับขั้นตอนที่สี่นะครับ ต้องถอด ชุดชุดไฟชาร์จนะครับตรงนี้ที่มีน็อตสองตัวนะครับหนึ่ง สองออกมานะครับ ถอดไม้เฉยนะครับไม่ต้องไปถอดปลั๊กไฟนะครับ ระวังน็อตหายด้วยนะครับ ถอดมาเพื่อที่จะเราจะเก็บสายไฟได้ได้อย่างสวยงามนะครับ เนี่ยถอดออกมาแล้วนะครับปล่อยปล่อยปล่อยวางไว้ไว้เลยนะครับ ครับสำหรับสายไฟนะครับที่ทางยอดบิ๊กไบค์นะครับ เดินเป็นชุดคิดไว้ให้นะครับ เรามีคำอธิบายดังนี้นะครับสายไฟที่เป็นม้วนๆไปอย่างนี้นะครับให้คุณลูกค้าคลี่ออกมานะครับ คลี่ออกมาอย่างนี้นะฮะออกมานะครับ เนี่ยออกมานะครับจะสังเกตนะครับ สายไฟด้านท้ายนะครับจะมี ซองฟิวส์นะครับ กับ รีเลย์กับปลั๊กรีเลย์กันน้ำให้ไปแบบนี้นะครับ อันนี้คือด้านท้ายนะครับให้คุณลูกค้าว่าคืออันนี้ด้านท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเอาเอาความสำคัญว่าด้านท้ายกับด้านหัวเนี่ยคือคืออะไรนะครับ ต่อมาอันนี้ผมเรียกผมเรียกสายไฟของผมว่าด้านนี้เป็นด้านหัวนะครับ จะมีแค่ ปลั๊ก หางปลาแบบกลมอย่างนี้นะฮะ แบบกลมอันนี้คือด้านหัวนะครับที่ให้คุณลูกค้า สังเกตเพราะว่าเราจะใช้ด้านหัวนี้นะครับที่มีปลั๊กแบบนี้เป็นหลักนะครับในการร้อยสายไฟนะครับ เพราะว่าด้านนี้จะมีปลั๊กรีเลย์ซึ่งมีความใหญ่มากอยู่แล้วนะครับไม่สามารถที่จะสอดไปเป็นส่วนไหนได้นะครับเดี๋ยวไปดูการวิธีการสอดสายกันเลยครับ ลูกค้าจำได้นะครับที่เราให้ถอดแผงชาร์จไฟนะครับแล้วเราปล่อยไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีช่องว่างนะครับขึ้นไปตรงนี้นะครับผมใช้ใช้นิ้วมือนะครับดูนะครับอย่างนี้นะครับ สายไฟนะครับที่บอกว่าเป็นด้านหัวนะครับเป็นอันนี้นะครับสอดลงไปตามนิ้วมือที่ผมเห็นไหมครับเนี่ยครับผมจะสอดลงไปแล้วนะครับ นี่นะครับผมจะสอดเข้าไป ลูกค้าไม่ต้องกลัว ไฟดงไฟดูดนะครับไม่มีนะครับอันนี้นี่นะครับใส่เข้าไปร้อยไปอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับว่า ด้วยด้วยที่ว่าเราทำเราทำ support ไว้แล้วให้เล็กนะครับนี่ครับจะสอดลงไปก่อนนะครับ สอดลงไปเรื่อยๆนะครับ สอดลงไปเลยครับนี่ครับจนถึง จนถึงแผงฟิวส์นะครับ นี่ครับจนถึงแผงฟิวส์ เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าแผงฟิวส์กับรีเลย์ตัวนี้นะครับจะไปวางยังไงครับ สำหรับแผงแผงฟิวส์นะครับ เราซื้อมา โดยเฉพาะ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับสามารถเสียบไปที่ตำแหน่งฟิวส์เดิมของทางของรถนะครับที่มีอยู่แล้วนะครับนี่คือวางแผงฟิวส์สองอันนี้นะครับส่วนรีเลย์นะครับส่วนรีเลย์นะครับเราจะจัดเตรียมสายไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับเอาไปวางไว้ตรงนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็เราก็ ตัวรีเลย์นะครับก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ถ้ากรณีเสียนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ รีเลย์นี่มีช่องเสียบให้อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับวางไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูการเข้าสายไฟนะครับแต่ดูตำแหน่งวางซองฟิวส์ก่อนนะครับ ต่อมานะครับ สายไฟที่เราร้อยมาจากขั้นตอนแรกนะครับเราจะร้อยเข้าไปด้านในนี้นะครับ ค่อยๆร้อยเข้าไปนะครับ คือเอาไว้ด้านในทั้งหมดนะฮะ นี่นะครับ ที่เราทำไว้ให้เล็กๆเพราะว่าเพื่อสะดวกในการทำงานนะครับ เข้าไปแล้วนะครับนี่นะครับ ค่อยๆดึงเข้าไปนะครับ ไม่ต้องกลัวสายไฟจะขาดนะครับสายไฟเราสั่งมา จากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ หาซื้อค่อนข้างยากอยู่แล้วนะครับ แต่เพื่อลูกค้านะครับเราก็ ซื้อมาให้ครับแล้วจัดเรียงสายไปเลยนะครับจัดเรียงสายไปเลยนี่ครับจัดเรียงสายไว้เลยนะครับ มาดูนะครับนี่นะครับเราจะตรงนี้เราจะซ่อนไว้ในซ่อนไว้ในใต้ถังนะครับนี่นะครับยัดเข้าไปได้เลยครับ นะครับ มาถึงขั้นตอนตรงนี้ ตรงนี้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรา เรา ตรงนี้จะมีตรงนี้จะมีช่อง เล็กๆนะครับตรงนี้นะครับ เราซ่อนใต้ถังนี้ไปนะครับแล้วก็เอาหัวหัวที่เล็กๆอันนี้ที่เราทำไว้ครับ ใส่เข้าไป ร้อยเข้าไป นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดยากนะครับเรามีเทคนิคให้อีกอันหนึ่งนะครับเอาทั้งหมดนี้นะครับเอาทั้งหมดที่ที่นี้มัดรวมกันนี้นะครับแล้วใช้เทป เทปพันสายไฟนะครับหรือเทปกาวเทปใสอะไรก็ได้นะครับ พันให้เป็นพันให้เป็นชุดเดียวกันก่อนนะครับ นี่นะครับจะร้อยง่ายขึ้นนะครับ ก็ร้อยไปที่ ร้อยมาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เก็บในนี้นะครับแล้วก็ นี่นะครับร้อยเอามือเอานิ้วกดลงไปตรงนี้นะฮะ ร้อยขึ้นมานี่นะครับ นี่นะครับ ตำแหน่งแรกนะครับคือตรงนี้นะครับตรงนี้คือ สายไฟตรงนี้คือตำแหน่งของ สวิตช์ไฟ control ปิดเปิดปิดนะครับอันนี้นะครับ อันนี้เราจะจะทิ้งไว้ตรงนี้นะครับส่วนที่เหลือนะครับ จะแบ่งแบ่งเป็นสองสายนะครับก็คือซ้ายและขวานะครับ ซ้ายและขวาทีนี้เราก็เอา ตรงนี้ออกได้เลยครับที่เราพันไว้นะครับ เพื่อให้ร้อยสายไฟง่ายๆครับนี่นะครับเราแยกแบ่งซ้ายและขวาคุณจะเอาสีส้มไปทางขวาก็ได้เอาอันนี้ไปทางซ้ายก็ได้หรือสลับกันไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเราเราทำมาโดยเฉพาะนะครับอันนี้นะครับ จะร้อยไปที่ใต้แผงคอ นะครับอันนี้นะครับผมจะเอาไปไว้ฝั่งนู้นนะครับสีน้ำเงินผมจะไว้ฝั่งนู้นจะมีช่องให้เห็นเลยนะครับ ร้อยไปนะครับไปถึงฝั่งโน้นนะครับไปทิ้งไว้ฝั่งโน้นครับ นี่ครับโผล่ไปฝั่งโน้นเลยนะครับเห็นไหมฮะ แกะเฟลลิ่งแค่ฝั่งเดียวก็เหลือเฟือแล้วนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ว่าทำไมเหลือเฟือนะครับ นี่นะครับและอีกเส้นหนึ่งก็ทิ้งไว้แถวๆนี้นะครับ ที่ต้องทิ้งไว้แถวๆนี้เดี๋ยวมาดูติดเดี๋ยวเราก็ประกอบไฟลิ่งแล้วเราสามารถที่จะ เอาออกมานะครับเพื่อที่จะไปติดตั้งสปอตไลท์นะครับตามตำแหน่งนะฮะโดยที่เราเผื่อสายไว้ให้ค่อนข้างยาวอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะโยกไปด้านหน้านะครับ นะครับด้านนี้นะครับตรงกลางนะครับหรือโยกมาด้านหลังก็ได้นะครับถ้ากรณีลูกค้า ติดสปอตไลท์ด้านด้านตรงใต้หม้อน้ำนะครับ นี่นะครับ เราจะเผื่อสายไว้ให้นะครับ สำหรับการต่อไฟนะครับเข้ากับแบตเตอรี่นะครับ ตัว ชุดคิดของสายไฟของเราจะแบ่งแยกเป็นสองสีนะครับสีแดงกับสีดำนะครับแบบนี้นะครับ โดยที่ปลายสีแดงกับสีดำตัวนี้นะครับเราจะใส่หางปลาชนิดนี้เข้าไปให้นะครับเป็นหางปลากลมนะครับ หางปลากลมจะติดตั้งอยู่แบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็แล้วก็ติดตั้งอยู่กับสีแดงแบบนี้เหมือนกันนะครับ สีแดงหมายถึงขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับสายสีดำ จะเป็นขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ ที่ตัวแบตเตอรี่จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วเดี๋ยวไปดูสัญลักษณ์ที่แบตเตอรี่กันนะครับ ครับนี่นะครับสัญลักษณ์บวกนะครับ ของแบตเตอรี่นะครับเป็นสายสีแดงนะครับ ก็คือเอา เปิดตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับแล้วเราก็จะเอา ตัว หางปลานะครับที่มันติดอยู่กับสีแดงนี่ครับ ไขตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปที่ขั้วบวกนะครับไม่ต้องกลัวช็อตนะครับ ไม่ต้องกลัวช็อตเพราะว่าเรามีฟิวส์ป้องกันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็สายสีดำนะครับอันนี้นะครับที่เราจะ เชื่อมหางปลาแบบนี้ให้นะครับเอาไปแตะเอาไปไว้ที่ขั้วลบนะครับแต่ไม่ได้ไปวางไว้เฉยนะครับเอาน็อตสกรูตัวนี้ขันขึ้นออกมานะครับแล้วก็เอาตัวนี้ไปวางใส่ใส่ไปนะครับ นี่นะครับ งานอันนี้อันนี้ไม่ยากครับ ต่อมานะฮะ ฟิวส์นะครับที่เรา ที่คุณลูกค้าติดตั้งไปทีแรกแล้วนะครับเราจะมีฟิวส์แถมให้ไปในนี้อยู่แล้วนะครับก็ถ้าเกิดมันกรณีเสียคุณลูกค้าสามารถเปิดเกิดกรณีไฟช็อตสามารถเปิดและเปลี่ยนได้นะครับนี่นะครับ จริงๆในนี้จะมีฟิวส์นะครับเราจะแถมไปให้ตอนนี้ขอคำนวณเรื่องค่าความเปลี่ยนแปลงทางด้านไฟฟ้าก่อนนะครับว่าเราจะใช้ฟิวส์ขนาดไหนดีนะครับเราจะแถมให้อยู่แล้วครับเพื่อความปลอดภัยครับ ครับ สำหรับ ชุดที่เข้าแบตเตอรี่เราได้อธิบายไปแล้วนะครับเราอธิบายไปแล้วทีนี้จะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับที่เป็นสีส้มนะครับ โผล่มาแบบยาวๆอย่างนี้นะครับ ที่ ที่ปลายด้านสีส้มเราก็จะใส่หางปลาแบบนี้ไปให้ นะครับ อันนี้เอาไปเข้าขั้วบวกเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมจะบอกทางคุณลูกค้าที่นำสายไฟเราติดตั้งว่า ถ้าคุณลูกค้า ติดตั้งแบบนี้ประกันของทางศูนย์ไม่ขาดนะครับเพราะเราไม่ได้ไปยุ่งกับสายไฟของรถเลยเราไม่ได้ไปตัดสายไฟของรถเลยนะครับเราแค่เอาไปเสริมเท่านั้นเองแต่แต่การติดตั้งแบบนี้เนี่ยครับ คุณลูกค้าไปจอดรถไว้ที่ไหนแล้วมี คนมาเปิดสวิตช์สปอตไลท์ของคุณลูกค้าเล่นไฟจะติดทันทีนะครับเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้ตัดวงจรทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ไปยุ่งกับสายไฟของรถนะครับทีนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ต้องการแบบนั้นนะครับขอโน้ตฮาวทางเราได้นะครับว่าคุณลูกค้ายอมที่จะ เชื่อมต่อกับ สายไฟของตัวรถโดยการปิดสวิตช์กุญแจแล้วปิดระบบไฟทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คืออันนี้คือข้อตกลงของทาง ทางผมกับทางคุณลูกค้าว่า ติดตั้งแบบ นี้ ประกันไม่ขาดแต่ถ้าติดตั้งแบบเราไปต้องไป เชื่อมสายไฟในรถประกันอาจจะขาดได้นะครับอันนี้ก็คุณลูกค้าลอง พิจารณาดูนะครับแต่สำหรับสายไฟของเราที่เราทำให้ไปนี่นะครับ ถึงแม้ถึงแม้เราจะ ต่อตรงไปนะครับเราก็จะมี ซองฟิวส์ให้นะครับกรณีไฟช็อตนะครับ หรือไฟฟ้าลัดวงจรนะครับซองฟิวส์จะทำงานทันทีนะครับเพราะว่าฟิวส์เราจะตั้งไว้ค่อนข้างที่ต่ำมากนะครับ อันนี้นะครับเป็นเป็นปลั๊กไฟเป็นปลั๊ก ของสวิตช์นะครับ เป็นปลั๊กไฟของสวิตช์นะครับที่เราทิ้งไว้ตอนแรกนะครับ นี่ครับเราทิ้งไว้ตอนแรกนะครับ สวิตช์ไฟเราจะติดตั้งที่ตัวแฮนด์นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่นะครับสวิตช์ไฟที่ติดตั้งที่ตัวแฮนด์นะครับ เราก็เราก็เดินสายลงไปข้างล่างนะครับเดินสายเลาะไปนะครับตามตาม ตามนี้นะครับนี่นะครับสายไฟของของสวิตช์นะครับก็ลงไปหาตำแหน่งเดิมนะครับ ตำแหน่ง ตำแหน่งที่เราทิ้งสายไว้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็เสียบเสียบตามตำแหน่งเลยนะครับที่เราทำรองรับไว้ให้นะครับ นี่นะครับเสียบไปเป็นหางปลากลมครับ เสียบเข้าไปแล้ว เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็ใช้แรงกดไปนิดนึงนะครับจะเข้าง่ายนะครับให้มันให้ให้กึ๊บนะครับนี่กึ๊บแล้วนะครับ กึ๊บอาจจะไม่ได้ยินเสียงเสียงเอาเสียงที่ผมแล้วกันนะครับ นี่นะครับ กึ๊บครับนี่กึ๊บแล้วครับนี่ครับครับแน่นแล้วฮะนี่ฮะปึ๊บแล้วเราก็ เราจะมี cable tie แถมไปให้ด้วยนะครับใช้ cable tie รัดรัดกับกับตัว ตัวสายไฟเก่าได้นะครับเก็บสาย ตามใจลูกค้าครับลูกค้าจะเก็บสายยังไงนะครับเห็นไหมครับอันนี้ทางเราเราได้เดินไว้นะครับ นี่นะครับเราจะซ่อนสายไฟไว้ไม่แทบจะไม่เห็นเลยนะครับ หลังจากเราเดินสายไฟเก็บสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ จำตัวนี้ได้ไหมครับ ตัวแผ่นชาร์จนะครับเราก็วางปิดเลยนะครับ ใส่กลับไปเหมือนเดิมเลยครับ เพื่อที่จะเก็บสายไฟให้อยู่ด้านในนะครับ นี่ครับเก็บเรียบร้อยแล้วครับ เราประกอบแผ่นชาร์จไปเรียบร้อยแล้วนะครับปิดในส่วนที่เราต้องซ่อนสายไฟแล้วครับ ตัวนี้เราจะต้องประกอบกลับไปเหมือนเดิมนะครับวิธีการประกอบอันนี้นะครับให้ผลักแฮนด์นะครับ ให้ผลักแฮนด์ไปอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เพื่อให้จะได้มีพื้นที่ในการทำงานนะครับแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับลูกค้านะครับให้สังเกต ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ให้ดีนะครับ สามตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ ให้เข้าไปที่ช่องของด้านหน้านะครับ นี่นะครับช่องช่องนี้นะครับช่องช่องที่หนึ่งนะครับช่องที่สองนะครับ แล้วก็มีช่องที่สามคือตรงใต้ใต้ใต้ไฟเลี้ยวนะครับ ให้ด้านให้ให้หัวตรงนี้นะครับสอดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ นี่ครับวางทับๆไปก่อนนะครับ นี่นะครับ จำได้ไหมครับตัวประคองนะครับ สามารถแง้มออกมาได้หน่อยนึงอย่างนี้นะครับ นะครับ แล้วก็สไลด์สไลด์ ไฟลิงตัวนี้ไปด้านหน้านะครับ ไปด้านท้ายรถครับ นี่ครับสไลด์ไปนะครับนี่นะครับ จะเข้าเองเลยนะครับแล้วกดลงไปครับนี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเริ่มขันน็อตตัวนี้เลยนะครับ ใส่ลงไปนะครับแต่ ไขลงไปไม่ต้องแน่นนะครับเอาหลวมๆไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาไล่ไขที่หลังนะครับเพื่อที่เราจะได้ขยับพอจะขยับได้นะครับ แล้วมาใส่ตัวล่างนะครับที่เคยถอดไว้นะครับ นี่นะครับใส่ไปนะครับ ใส่หลวมๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งแน่นนะครับเพราะว่ายังมีตัวหน้าอีกสองตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวใส่ตัวด้านหน้าสองตัวก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เลยนะครับ ครับ ตอนนี้ใส่แล้วนะครับให้ใส่ให้แน่นเลยนะครับกลับมาใหม่นะครับหันให้แน่นหายแน่นทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ตัวบนนะครับ อ่านี่ครับ ขันให้แน่นเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น จะเป็นชุดแฟริ่งนี้นะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ วิธีการใส่ไม่ยากครับ ให้ลูกค้าสังเกตที่ปลายด้านนี้นะครับจะมีเดือยตรงนี้นะครับเดือยตัวนี้นะครับสำคัญมากครับบางทีลูกค้าใส่แล้วใส่ไม่เข้าทุกอย่างไม่เข้าเลยนะครับ ก็เดือยนี้จะซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับ นะครับ ใส่ไปจะจะเดือยนี้จะเหน็บอยู่ในนี้นะครับจะเหน็บอยู่ในนี้นะครับเหน็บเข้าไปครับสามารถสไลด์ไปมาได้อย่างนี้นะฮะตอนนี้ลูกค้าก็ต้องสังเกตเดือยเดือยเดือยชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ กับชุดนี้นะครับ ให้ตรงกับสองรูนี้นะครับ นี่นะครับก็ ให้ตรงครับ แล้วกดลงไปครับ ถ้าสองชุดสองชุดนี้ตรงทุกอย่างจะตรงนะครับกดลงไปครับ กดลงไปครับ หลังจากกดไปเรียบร้อยนะครับ ครับกดลงไปครับ จะมีเดือยอยู่ ทั้งหมดสองนะครับสี่นะครับแล้วก็หกตรงนี้นะครับ กดลงไปนะครับ แล้วก็ใส่สกรูตัวด้านข้างนี้ครับใส่เข้าไปครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ ถ้าทุกอย่างตรงนะครับสกรูจะเข้าไปอย่างง่ายดายนะครับไม่มีการฝืนนะครับ ตรวจเช็คความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับว่า ไฟลิ่งโป่งออกมาหรือเปล่านะครับ แล้วก็ประกอบเบาะได้เลยครับ สำหรับสายไฟที่ทางยอดบิ๊กไบค์นะครับ แถมไปให้ในการติดตั้งสปอตไลท์ของเรานะครับสปอตไลท์ของเราจะเป็นรุ่นนี้นะครับ นำเข้าจากอเมริกานะครับ ก็มีความแข็งแรงทนทานสูงนะครับ อันนี้อันนี้จะคล้ายๆของจีนนะครับแต่เราไม่ใช่ของจีนครับอันนี้ของอเมริกาแน่นอนครับ ฉะนั้นบางทีบางทีการรับประกันของเราเนี่ย ก็จะคล้ายๆกับทางแคทบาร์นะครับ ของเรารับประกัน กรณี กรณีลูกค้าขับ ไป แล้วมีการสั่นสะเทือนนะครับสั่นสะเทือน สั่น สั่นสะเทือนแบบลูกค้าออกไปลุยนะครับสายสายทุนนี่นี่ลุยนะครับกรณีสั่นมาก แล้วทำให้ แอล อี ดี ดับ เราเปลี่ยนให้ใหม่ทันทีเลยครับ เข้ามาเปลี่ยนที่นี่ได้เลยนะครับ ที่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 ร้านเรานะครับสำหรับ แอล อี ดี ของเรา มีความแข็งแรงทนทานมากนะครับ หรือขับไปสั่น ขับไป แบบไปขึ้นเขา หรือว่าขับไปแล้วกระจกร้าว แต่ต้องร้าวจะไม่ได้จากการที่ถูกหินกระแทกนะครับเพราะเพราะอาการการสั่นของการขับรถนะครับแล้วทำให้กระจกร้าวนะครับเพราะบางตัวในตลาดกระจกร้าวนะครับอันนี้ของเราไม่ร้าวแน่นอนนะครับหรือขับไปสั่นแล้วไฟดับเราเปลี่ยนให้ใหม่ทันทีร้าวก็ดับนะครับ สำหรับ crash bar นะครับ ที่ที่เรา อันนี้เป็นตัว MCC หนึ่งนะครับที่ติดตั้งไปนะครับก็สามารถนำเอาสปอตไลท์นะครับมาเกาะตามตำแหน่งได้เลยนะครับ แล้วจำได้ไหมครับสายไฟที่เราทิ้งไว้ให้ว่าเราโยกซ้ายโยกขวาได้นะครับนี่นะครับ ออกมาแล้วครับ เราก็เอาไปเกาะกับ crash bar นะครับ ที่ติดตั้งนะครับเกาะไว้แล้วก็ใช้ใช้ cable tie รัดนะครับจะติดตำแหน่งไหนก็สายไฟเรารองรับได้หมดนะครับอันนี้ ก็ถ้าสนใจ ถ้าสนใจสินค้าและผลิตภัณฑ์ของเรา ติดต่อมาได้เลยนะครับทาง Facebook นะครับ Inbox แล้วก็ ไลน์ แอด นะครับติดตามการติดตั้งแบบดีๆแบบนี้นะครับเทคนิคดีๆแบบนี้ทาง YouTube Channel ได้เลยนะครับ ค้นหา Moto Culture Club นะครับแล้วเราจะมีเรื่องราวดีๆนำเสนอให้ทุกท่านนะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบพระคุณมากครับ